ทำลายสิ่งกีดขวางการคืนดี วันนี้เรากำลังจะก้าวต่อไปในเส้นทางสู่การคืนดี ผ่านชุดบทความที่อ้างอิงจากหนังสือของเนล ที แอนเดอร์สัน เรื่อง Restoring Broken Relationships: The Path to Peace and Forgiveness การฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่แตกสลาย เส้นทางสู่สันติสุขและการให้อภัย นี่คือสองขั้นตอนสำหรับการโค่นล้มสิ่งกีดขวางการคืนดี หนึ่ง พึ่งพาพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เหมือนกับเหล่าสาวกที่อยู่ท่ามกลางพายุในทะเล เราอาจพายเรือเพียงลำพังท่ามกลางพายุแห่งชีวิต อาจกำลังจัดการกับสถานการณ์ในครอบครัวด้วยกำลังของตนเอง อาจกำลังต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ หรือแบกความขัดแย้งของคนที่เรารัก โดยไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใคร ซึ่งสิ่งเหล่านี้คงทำให้เราเหนื่อยล้า เราอาจพายเรือจนแขนหมดแรง และการพึ่งพาตนเองนี้คือศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดของการคืนดี เพราะฉะนั้นจงพึ่งพาพระเจ้าในทุกแง่มุมของสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ สอง รู้จักให้อภัย ความขัดแย้งสร้างความเจ็บปวด และอาจทิ้งรอยแผลทั้งทางอารมณ์และจิตวิญญาณ บางครั้งปฏิกิริยาแรกของเราก็มักเป็นการยึดความโกรธไว้เหมือนเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้ถูกทำร้ายมากขึ้น แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก ทรงหนุนใจเราให้วางใจ พระองค์ทรงเป็นผู้เที่ยงธรรม และทรงรู้วิธีดูแลเราอย่างที่ไม่มีใครทำได้ การให้อภัยคือการปลดปล่อยนักโทษ และเราจะได้พบว่านักโทษคนนั้นก็คือตัวเราเอง จงอธิษฐานว่า ขอทรงยกบาปผิดของพวกข้าพระองค์ เหมือนพวกข้าพระองค์ยกโทษบรรดาคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ มัทธิวบทที่หกข้อสิบสอง ความปรารถนาของฉันสำหรับคุณในวันนี้ คือ ขอให้คุณมอบการควบคุมทุกอย่างแด่พระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าคุณจะทนทุกข์มากเพียงใด พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น เพื่อปลดปล่อยคุณจากทุกสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณมีชีวิตอย่างเต็มที่ ขอให้เรามาอธิษฐานร่วมกัน พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระคุณและความรักของพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่ไม่เคยกล่าวโทษ แต่ตรัสเพื่อประโยชน์ของลูกเสมอ โปรดสอนให้ลูกพึ่งพาพระองค์ในทุกด้าน ให้อภัยเหมือนที่พระองค์ทรงสอน ขอให้ลูกทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกวัน โปรดนำสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้ลูกดำเนินชีวิตแห่งการคืนดี ที่พระองค์ปรารถนาออกไปให้หมด ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์